กันแต่ละพื้นที่
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายยามมื้ออากาศเย็นๆยามมื้อเช้าอากาศดีๆยายสิพาเบิ่งหมากกาฝากพี่น้อง มีบ่ค่ะแบบนี้ นี่กาฝากกินได้เด้อค่ะหวาน นี่
เป็นยาอัน
เป็นยาค่ะเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรคือสมุนไพร
ต้านโรคมะเร็งว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นพาว่า <laughs> นี่ ยายก็เก็บกินมื้อละหน่วยสองหน่วยพี่น้องนี่เห็นบ่ หมากเพิ่นสิคือหมากเมาพี่น้องเป็นคือหมากเมาป่าหมากเมาใหญ่ พุ่นโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องพุ่นขึ้นปลายสุดปลายเลย
ผู้ลางคนก็เอิ้นเป็นไม้มงคลแล้วแต่ทางภาคเหนือเขาจะเอิ้นไม้มงคล
เป็นไม้มงคล ปลูกไว้นำบ้านประดับบ้านสิดีพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นอยู่กับเครือผู้ ต้นผู้เกี่ยวกันเนาะ พี่น้อง นี่ค่ะ ตรงนี้หมากมันพี่น้องพุ่น นี่ถ้าหมากเพิ่นบ่ทันสุกก็สิออกสีส้มๆถ้าเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็ออกดำๆ
ยายน้อยตัวแต่เก่าเรากิน
มันพี่น้อง โอ้ยเพิ่นน่ะ ตรงนี้
ผู้ใหญ่มันเฒ่าเลยเหลือแต่เครือ
ล่วงยากได้แนวนี่
เหลือแต่เครือบัดนี้ใบฟูเบิดเลย
นี่พี่น้อง
โลนสิเบิด
เป็นสมุนไพรได้หลายโรคพี่น้อง แก้ความดันแก้ไขมันแก้เบาหวาน ใบมันยอดมันก็กินกับป่นกับลาบก็ได้
ลาบก้อยซอยแซ่ได้เบิดกินกับก้อยปลาเขาเจ้าก็แฮ่งแซ่บ
พี่น้อง กินกับก้อยปลากินกับลาบเนื้อลาบปลาได้เบิด นี่มากเพิ่นก็ได้
ผู้ใดสนใจติดต่อยายเล่
<laughs> ผู้ใดอยากได้แวะมาหายายเล่เด้อ พี่น้องเมืองนอกย่ำมาหายายยายสิพามาเบิง อยู่กลางบ้านยายนี่ล่ะ อยู่กลุ่มเดียวกันนี่ล่ะ บ้านเพิ่น พี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้ยเป็นมันงามเบิ่งแน่เบิ่งต้น
ดกอีหลี
กุปีคือบ่ดกปานนี้เนาะ
ถ้ามันว่าอยู่ทงไฮ่ทงนานี่นกกินขนาดเลย
บ่กุปีบ่ดกปานนี้เนาะ
มันบ่ทันต้นใหญ่เด้มันบ่ทันออกหลายปีนี้มันออกหลาย
พี่น้องโอ้ยมันงามเบิ่งแน่ นี่ค่ะพี่น้อง
จังว่ายายน้อยเพิ่นว่า โอ้ยกินมันเงินสิหลายเนาะเฮือนนี่เบิ่งบากอันนี้ว่าซั่นเพิ่นนี่ว่าเออหลายอยู่ในธนาคารเงินธนาคารอยู่ว่าซั่น
อากาศหนาวๆพี่น้องมื้อนี้ก็
เงินธนาคารบ่อึดเพิ่นนี่ว่า
อากาศหนาวๆเย็นๆมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศ
สั่นมันสิปิดได้
ชมบรรยากาศ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้
กายมันบ่ได้ไปขายของ เดี๋ยวสิจัง เดี๋ยวสิจัง
นี่พี่น้อง ถ่ายเบิ่งนี่ต้นมันต้นเพิ่นเป็นแนวนี่
เก็บใส่ปากกินนี่เขาเจ้าเบิ่งในที่เขาเจ้าสิบ่เชื่อ
<laughs>
เขาเจ้าบ่เชื่อว่ากินได้ อะไรพาคือบ่ทันมาบ่มา
บ่มาดอกแต่สวยปะนี่ รอถ้าใส่บาตรก็เลย ถ่ายอันนี้ถ่าพระ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
ข้าวเพิ่นก็หนาว
โอ้ย จะแม่นงามพี่น้อง โอ้ย งามหลาย คลิปนี้ยายก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ